มาจักเทื่อจักเทื่อรถก็ติดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ พูดนะ คนเพื่องซื่อๆก็ขึ้นเขาบ่ได้เบิ่งครับ โอ้ยตายตายตาย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปขนเข่าครับมื้อนี้ พุ่นละปลายทางอยู่ ประเทศมุกดาหารครับ เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้องเดินทางตอนนี้อยู่สระบุรีครับ สีเขาโคราช รถติดครับเบิ่งครับรถ10 ล้อโอ้แล่น3เลนเลยครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยว่ากันอีกครับตอนเห็น ไปหอดบ้านไปแล้วครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศตอน
มีคนละคัน
โอเค กำลังไปหอดเชิงทางพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ รถกระไร หอดลำตะคองแล้ว เก็บภาพบรรยากาศไว้ เอาบรรยากาศตอนค่ำๆครับ ลำตะคอง ตะคอง ก็จะเข้าโคราชแล้ว สวยงามเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกลับบ้านมาขนข้าวขนน้ำ ซอยพ่อซอยแม่ก็ตามมาเด้อครับ เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดบ้านนอกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากรถติดบางอย่างครับเพื่อนเลยครับ เบิ่งครับบรรยากาศตอนช่วงเช้าครับพี่น้องเบิ่งเป็นไงครับ ครับรถไถครับติดไปแก้เขาครับพี่น้อง พร้อมแล้วจะสีเขาเนี่ย นี่ครับเบิ่งเอาช่วงบรรยากาศเอารอบๆเบิ่งพาพลน้ำไปน้ำ ไปไหนภูเขาครับอากาศดีมากเลย นิ่งๆเพื่อนนิ่งๆ
นี่เหรอ
ครับตะเวนกำลังโผล่ภูเขามันพี่น้องเอ้ยเย็นก็เย็นหนาวก็หนาวแล้วมัน ทำโคตรเบิดพี่น้องเอ้ย ไปครับขนเขาช่วงเช้าครับพี่น้อง ไปพี่น้องช่วงบรรยากาศ บรรยากาศดีไปได้บ่ตั้ม
มันมีหักนะ โอ้ยเห็ดสิบเนาะอันตรายนี่ไหนเสียหาให้อีกนะ ก็น่ะติดใจติดใจ
นะครับมาขนข้าวซอยกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับวิถี ชาวนา โน่ ตอนนั้นคลิปแค่นี้ผมหยอดเขาให้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งโลบัตรแห้งนะ เดี๋ยวผมขนนะพี่น้อง ขนแล้วก็ไปสีเดี๋ยวเบิ่งตอนสีต่อไปพี่น้องเอ้ยไปจวดพี่น้องเอ้ย
ปิ๊กแม่งเจ็บหักว่ะ มันต้องว่างเหรอ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมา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 นี่ครับ เฮ็ดแบบ สมัยเก่าพี่น้องนี่ครับ
ไม่เขาเรียนที่กันนี่แหละ
สมัยใหม่ บ่ค่อยมีดอก
ไม่เขา
นี่ครับสมัยใหม่บ่ค่อยมีดอกผมว่าเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับยายหำมาแล้วครับโอ้ยพุ่นครับ
บ่เป็นหัวจะตื่นเด้อ
เพิ่นใส่ถุงมือครับเพิ่นขนแล้วสองเที่ยวครับ
ไม่ใช่นอนดิ
เบิ่งทีมงานเฮาผมจะให้เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ รถอีแตกเด้อพี่น้องเบิ่งครับ
เอาเห็นข้างหลังเนี่ยเห็นข้างหลังเนี่ยข่อยมักเขาในกาคือเขานี่แม่บ้านเขามีเขาไหม
นี่ครับโอ้ยให้เบิ่งสองคันเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ขนเข่าซอยผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ยมาจากกรุงเทพเบิ่งมาขนเข่าครับสามทหารเสือเบิ่ง เอ้ยไปเบิ่งไกลๆเลยครับนี่ครับ แม่นธรรมดานะครับเบิ่ง ให้สัมผัสนะครับเป็นจังไดครับความรู้สึกเป็นไงครับ
ไม่ต้องถามครับเมื่อยครับ
แม่นอยู่ครับ ได้จวดไปครับมื้อนี้ครับ
ข้าก็ขาของอีกครับ
นี่
ว้าวเนี่ย เดี๋ยวไปแล้ว ลิ้นหอยครับผมที่
นี่ครับ
เนี่ยมาแล้ว
ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ยครับงามจังครับครับพี่น้อง
เมื่อน้ำมันเติมเรื่อย
นี่ครับ เบิ่งมุมไกลๆครับพี่น้อง อันนี้ขนเที่ยวที่สองเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เตรียมสีครับถ้าขนแล้วมื้อแรกนี่จวดสีอีกต่อเลยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับมาไกลยังครับจากกรุงเทพครับพี่น้องนี่ครับ มือละ300ครับสองคนนี่ครับเบิ่งเอาครับ
มือละคนหน่อย
นี่ครับ แต่ว่าก็โอเคเนาะพี่น้องเบิ่งครับโอ้ยเบิ่งต่อไปครับพี่น้องว่า ถ้าสิคนแล้วตอนไหนมาสีตอนไหนครับพี่น้อง ไปครับคอยเบิ่งครับ
แค่ว่าจะใส่กับพี่ มาสองทีม มันมีเห็นอีกแล้วยังเขาก็ เออยัง เก่งเก่งพี่เก่งมากครับหลายครับ เก่งหลาย โอ้มวนครับมวนครับ
เราจะไปบอกว่ามาเอาบรรยากาศ
โอ้บรรยากาศครับป้ายางครับ โอ้โห ไทยปะเนี่ย
ใช่
เบิ่งบรรยากาศจากข้างหน้าไปข้างหน้าลง
บักยังงามอ่ะ
นะวะ สุดยอดสวยมาก
เห็นเขามาเห็นเขา
เขารอบครับเขารอบครับสุดยอดครับ
มือนิ่งๆมือนิ่งๆนะแถว
เขารอบ โอ้โหบรรยากาศที่เราแบบนี้ อยากยกอยากยกแบบที่ไปยืนสารคามมา อย่าบอกให้พอบอกให้พอ
ไปเขาบอกแล้วมันนี่ก่อนว่าดีกว่า ผ่านเขาน่ะ หลังจากที่เอาขนแล้วพี่น้องสีครับสี ขั้นตอนต่อไปสีครับพี่น้องเอาติดตามนะครับ
ไอ้ครับ ไอ้ครับ
15 สอบ 15 สอบ ไผว่าบักนุ่มบ่ว่า15 สอบนะ ฮะ ไผว่าได้15 สอบนะ
เรื่องรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่งด้วยนะครับ
ว่า15 สอบ15 สอบ
ประมาณเท่าไหร่น่ะ
บ้านแบกเรารู้จักมัน
ไป
น้ำพองนั่งหลายๆนี่ไหม
บอ อาบน้ำเลย ไปลาอาบน้ำเลยปะ
ฮักจะมาเบิ่งของอยู่ทำไมมั้ง โอ้ยเอามาคักๆกว่านี้ เออมายกมาเร็วใช้เวลาได้เพียงสิ
แจ๋ว
เร็ว